ยังอยู่กันที่การเลือกตั้งสวนะคะ ทางด้านของกกต.ด้านกิจการการมีส่วนร่วมก็เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวตั้งแต่ช่วงเช้าพร้อมกับเชิญชวนประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์ค่ะขณะที่ประชาชนทยอยออกไปใช้สิทธิ์ที่โรงเรียนรุจิเสรีวิทยาซอยพหลโยธิน สิบสี่ อย่างต่อเนื่องค่ะ นายประวิตรรัตนเพียรคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ด้านกิจการการมีส่วนร่วมเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่โรงเรียนรุจิเสรีวิทยาซอยพหลโยธิน สิบสี่ แขวงสามเสนเขตพญาไทตั้งแต่ช่วงเช้าในหน่วยเลือกตั้งที่ หกสิบเจ็ด ลำดับที่ หกร้อยยี่สิบห้า โดยหลังจากการตรวจสอบรายชื่อและใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนายประวิตรได้ตรวจสอบความเรียบร้อยในการดำเนินการเลือกตั้งของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งโรงเรียนรุจิเสรีวิทยามีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นสองหน่วยคือหน่วยที่ หกสิบเจ็ด มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เก้าร้อยยี่สิบห้า คนและหน่วยที่ หกสิบแปด มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เก้าร้อยสิบ คนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า คนค่ะนายประวิตรระบุนะคะว่าการดำเนินการจากการเลือกตั้งสวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาพร้อมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากๆโดยกกต.ตั้งเป้าว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวทั่วประเทศร้อยละเจ็ดสิบซึ่งจะถึงเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ขึ้นอยู่กับประชาชนเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศที่ออกมาใช้สิทธิ์ค่ะ
ยังไม่ได้มีรายงานว่า มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับ แต่ว่า เวลายังเหลือครับยังอยากขอความกรุณาพี่น้องประชาชนครับจนถึงบ่ายสามโมงท่านจะออกมาใช้สิทธิ์ได้นะครับ ตอนนี้ก็สะดวกนะครับ ทุกคนก็ออกเริ่มทยอยออกมาใช้สิทธิ์แล้วครับ เป้าทำงานเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยตั้งไว้เดิมเป้าไว้สำหรับการทำงานเนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์หรือไม่นะครับ ที่ผ่านมาทุกอย่างเรียบร้อย นะครับตั้งแต่การลงคะแนนล่วงหน้านะครับการตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบรรยากาศคนละอย่างกับที่ตอนที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าถ้าพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ก็ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกนะครับเพียงแค่เหลือพี่น้องได้ออกมาใช้สิทธิ์ครับ
ส่วนการประกาศผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเชื่อค่ะว่าจะประกาศได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ขณะที่หน่วยเลือกตั้งทั้งสองหน่วยภายในโรงเรียนรุจิเสรีวิทยามีประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับกรุงเทพมหานครมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสี่ คนและมีผู้สมัครรับเลือกตั้ง สิบแปด คนค่ะ